สวัสดีค่ะ ช่อง JK โนยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
ที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างนะคะ ซึ่งแปลงนี้นะคะ บรรยากาศเป็นธรรมชาติเลยค่ะทุกท่าน ที่สวยนะคะอยู่ในอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ พร้อมสิ่งปลูกสร้างนะคะ เนื้อที่เกือบ 2 ไร่ แค่เกือบนะคะ ยังไม่ถึง 2 ไร่ดีนะคะ อากาศดีค่ะ มีเพื่อนบ้านนะคะ บนพื้นที่เป็นสวนค่ะ มีมะม่วง มะพร้าว ฝรั่งกิมจู มีต้นไม้ใหญ่ มีไฟฟ้า มีน้ำบาดาล มีแอร์ มีเฟอร์นิเจอร์ มีปั๊มน้ำด้วยนะคะ มีบ้านพักค่ะทุกท่าน ราคา 1,980,000 บาทค่ะ ท่านใดสนใจบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติ ไว้พักผ่อนนะคะ ต้องแปลงนี้เลยค่ะทุกท่าน บรรยากาศดีราคาถูกนะคะ พื้นที่กว้างค่ะ สนใจโทรคุยและนัดชมแปลงจริงด้วยตนเองก่อนได้นะคะ ติดต่อโดยตรงตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้เลย JK โน ใส่ข้อมูลเบื้องต้นทั้งหมดพร้อมเบอร์โทรคนขายไว้ให้นะคะ เพื่อจะได้เป็นประโยชน์และสะดวกต่อการติดต่อเป็นประโยชน์ทั้งผู้ซื้อผู้ขายด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ